สวัสดีครับ ก็สรุป ทำนาฤดูนี้ ก็เกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เหลือแปลงข้างๆที่ ยังไม่ได้เกี่ยวนะ ข้าวหอมมะลิ จะรอให้น้ำลดหรือจะรอให้ข้าวเน่าก็ไม่รู้ ส่วนของผมจะเป็นแปลงนู้นนะ แปลงนู้นเกี่ยวไปเมื่อวานเนี่ย ทั้งหมด4แปลง ก็มีแปลงหนึ่งที่มันเป็นโคก อีก3แปลงก็มันก็เอียงลดหลั่นกันมานะ ก็สวย เที่ยวหนึ่ง 4เกวียน ได้ 12,000 ส่วนเที่ยวหลัง อีก3เกือบ4ได้แค่ 9,500 ข้าวเปียกน้ำโชกเลย จากที่ปักหลักไว้นะ เดี๋ยวให้ดู ตอนแรกเนี่ย ปักหลักไว้ น้ำแค่นี้ วันที่จะกำหนดวันเกี่ยวแล้วก็รอ น้ำแค่นี้ แล้วเกี่ยวเมื่อวานนี้ น้ำแค่นี้ แล้ววันนี้ ก็เบ็ดเสร็จ จากเมื่อวานวันนี้2วันน้ำลดลงก็อยู่ประมาณสัก 3-4 นิ้ว อันนี้ก็เหลือแปลงของน้า ที่กำลังจะเกี่ยวนะ มันก็เริ่มมีพวกลูกข้าวขึ้นแล้ว ลูกข้าวก็จมน้ำด้วย เมื่อวานที่เกี่ยวเนี่ยโอ้โหอยู่ในน้ำเพียบอะ ช้อนขึ้นก็ โดนกดราคาอยู่ดีอะ ก็เลยต้อง ควักแต่ข้าวดีๆขึ้นมา ไอ้ข้าวเปียกข้าวชื้นก็ ทิ้งไป นี่ ข้าวนา เสียหายเลยครับ ปีนี้โดนเต็มๆเลย แต่ปีนี้ผมว่าเขตบ้านผมนี่ก็ ราคาก็มันก็โอเคอยู่นะ อย่างส่วนของเพื่อนผมเนี่ยก็ ขายได้ 14,000 นะ 10 กว่าเกวียน 10 กว่าเกวียนเนี่ยได้ 14,000 เลย ของผมข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ มันก็ชื้นอะ ก็ได้ไป 12,000 ได้ไปเที่ยวหนึ่ง แต่มาเที่ยวหลังนี่แบบเต็มๆอะ เปียกเลยอะ เปียกความชื้นเกินเลยอะ ตอนแรก บอกถ้าราคาเรทแบบเปียกประมาณเนี้ย ก็อยู่ที่ 9,000 อะ 9,000 แล้วก็ขอเนาะ ว่าจะขอสัก 10,000 ก็ไม่ได้ ก็ได้มาแค่ 500 ก็โอเค ก็ได้ 9,500 นา 18 ไร่ ได้ 7 เกวียน อยู่ในน้ำเยอะ อย่างนา ถ้าดูจากตอนแรกที่ข้าวตั้งที่สวยแต่ก่อนที่ข้าวจะล้มเนี่ย ปีนี้อย่างน้อยมี 10 กว่าเกวียนแน่เลย แต่พอเกี่ยวเนี่ย วันเกี่ยวเมื่อวานเนี่ย เกี่ยวแล้วก็เดินดูแล้วก็เอาตะขอเกี่ยวใต้น้ำดูเนี่ย โอ้โห ข้าวทั้งนั้นเลย เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ใต้น้ำดำๆ เอาไปขายก็ไม่ได้ เอาไปขายก็กดราคา หรือไม่ถ้าแย่กว่านั้นก็คือไม่รับซื้อเลยนะ ข้าวดำ มันก็คือมันจะเน่าแล้วอะเขตอื่นเขาได้กันเท่าไหร่บ้างครับ เขตนี้ราคาก็รับได้นะปีนี้ ราคาดีแต่ข้าวน้อย ปีที่แล้ว ข้าวได้น้อย ข้าวได้เยอะ ราคาไม่ดี มันก็จะถัวกันไปครับ ถ้ามันอยู่ได้กับราคาแล้วก็ต้นทุนนะ ของผมขายได้แค่นี้กับจำนวนเท่านี้ แล้วก็เงินลงทุนก็โอเค อันนี้ก็ไม่ขาดทุน เพราะถือว่ามันเป็นนาเรานะ เราไม่ได้เช่า ถ้าส่วนคนที่เป็นนาเช่าก็เต็มๆเหมือนกัน นาเช่าโดนแน่นอน ชีวิตเกษตรกรครับ เป็นชีวิตที่ ดิ้นรน ขวนขวาย ทำยังไงก็ได้ให้ได้ข้าวอะ แต่ถ้า อย่างตัวผมเองเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าทำนาเป็นอาชีพหลักอะเนาะ เราก็มีงานอื่นทำเนี่ย ก็อยู่ได้นะ ก็ไม่ซีเรียสเท่าไร มันจะได้ข้าวหรือว่าไม่ได้ข้าวให้มันอยู่ในเกณฑ์ว่าเราไม่ขาดทุนเนี่ย ยังไงเราก็อยู่ได้นะ แม้มันจะได้น้อยอะ แต่เรายังมีงานประจำทำอยู่อะนะ แต่สำหรับเกษตรกรที่เขาทำเป็นอาชีพเนี่ย เหนื่อยเลยแหละ ลงทุนไป 50,000 100,000 ได้กลับคืนมา 50,000 100,000 หรือน้อยกว่านั้นเนี่ย โอ้ ขาดทุนแน่เลย แต่ถ้าตัวเลขกำไรขาดทุนเนี่ย ถ้ามีทุนนะ ถ้าสำหรับเกษตรกรที่มีทุนน่ะ ก็ไม่เจ็บตัวนะ เพราะเสมอว่ามันขาดทุนมันก็ยังอยู่ในทุนที่เรามีอยู่นะ แต่ถ้าคนที่กู้มาทำเนี่ย คือเจ็บช้ำเลยล่ะ ไม่มีด้วย กู้มาด้วย แต่ผลผลิตก็เสียหายอีก ไม่ได้อะ ไม่ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องอะ เดี๋ยวปีหน้าครับ ปีหน้าค่อยมาดูกันใหม่ว่า ยอดปีนี้ กับยอดปีหน้าเนี่ย สรุปแล้วมันจะเป็นยังไง ว่าปีนี้ลงทุนไปเท่านี้ได้เท่านี้ เดี๋ยวปีหน้าเอาอีก เพราะยังไงก็ไม่เข็ดอยู่แล้ว นาเราเองอะ อันนี้ใช่ผักขะแยงไหม ใช่ไม่ใช่ผักขะแยงไหมเนี่ย ปีหน้าครับ เจอกันใหม่กับ การทำนา ยังไงก็ช่วยติดตามช่องหน่อยนะครับ เพราะปกติก็เป็นช่าง แต่ตอนนี้ก็ว่าจะผันตัวไปขายกาแฟด้วย แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องราวดีๆ สาระบ้าง อะไรบ้างมาเล่าสู่กันฟัง ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชม ขอบคุณครับ